ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ พบกับช่องสูตรคำนวณหวยเด็ดเลขดังนะครับ สำหรับชุดเลขกำลังวันนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ เป็นเลขกำลังวันนะครับงวดแรกนะครับ ในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับเลขกำลังวันนะครับ ออกเป็นงวดแรกนะครับของงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันที่ สิบเจ็ด นะครับคือวันวันอาทิตย์นะครับ เลขกำลังวันอาทิตย์นะครับ ชุดเลขกำลังวันอาทิตย์นะครับ สำหรับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ เลขออกวันอาทิตย์นะครับ เลขที่ผมให้นะครับ คือเลขนี้นะครับ สอง แปด และก็เลขศูนย์นะครับสามตัวนี้นะครับ ชอบตัวไหนก็ นำไปจับคู่กันเอาก็ได้นะครับ สำหรับชุดเลขกำลังวันอาทิตย์นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ